สวัสดีครับบุ๋นนพณัฐกันทชัยครับผม
ครับอ่ะสาม item ที่ขาดไม่ได้สำหรับในในสงกรานต์นี้ครับ
แป้งครับผมใช่เราเป็นคนชอบปะแป้งแล้วก็ปืนฉีดน้ำ
อ่า อืม
อย่างที่สามเหรอ ชุดเล่นน้ำสงกรานต์ครับผมใช่ เสื้อกล้ามอะไรอย่างงี้ใช่เสื้อกล้ามเกงขาสั้นใช่ใส่ headband นิดนึง
เออ
ใช่ฮะ
ความเป็นแฟชั่นก็ยังต้องมี
ไม่คืออย่างที่เราใส่ headband คือเวลาผมมันเปียกมันชอบมาปิดตาเราเลยแบบให้กันขึ้นไป
อืม
ใช่ฮะ
ปีนี้ plan ยังไงบ้างสงกรานต์
ไม่เราส่วนตัวเราไม่ค่อยชอบเที่ยวแล้วอะเราแบบ เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบที่แออัดคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยใช่เราแก่ด้วยข้อเข่าเราไม่ค่อยดีใช่ยืนนานไม่ค่อยได้อะไรอย่างงี้ชอบแบบนั่งชิลๆมากกว่ากลับบ้านไปหาพ่อแม่อะไรอย่างงี้ใช่ครับผม
อ่ะแล้วถ้าได้ไปเล่นสงกรานต์จะไปที่ไหน
อืม น่าจะเป็นเชียงใหม่
อ่า
ใช่ครับผมอยากไปอยู่
ทำไมทำไมต้องเป็นเชียงใหม่
คือเด็กๆอ่ะเราด้วยความที่พ่อเราอยู่เชียงรายใช่ไหมเราเคยแบบนั่งรถกระบะเที่ยวแบบเล่นน้ำสงกรานต์ที่เชียงรายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอออยากอยากย้อนความหน่อยแต่เปลี่ยนเป็นเชียงใหม่เฉยๆ
เออ
ใช่ครับ
ความทรงจำแบบเกี่ยวกับสงกรานต์ที่เรารู้สึกว่ามันสุดมากๆสำหรับเราไหม
อ๋อโดนรถสงกรานต์เหยียบเท้าฮะ แล้วไม่ได้เหยียบทำไมเหยียบค้างด้วยคือเราอ่ะขึ้นไปสาดน้ำเขาแล้วก็ปะแป้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วรถสงกรานต์ผ่านมาก็คือเหยียบเท้าค้างไว้
เออ
แล้วเราก็ไม่กล้าโวยวายเพราะอายตอนนั้นยังเป็นเด็กก็รอเขารถรถเขาออก
เออ
ซึ่งระหว่างที่รอรถออกคนก็ขึ้นกระบะลงกระบะก็เจ็บอยู่อย่างนั้นนะฮะ
เจ็บอยู่นะ
แต่อดทน
เออเฮ้ยมันไม่ได้แบบเท้าแตกหรืออะไรเงี้ย
ไม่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 เลยครับผมปกติเลยแต่แค่ปวดเฉยๆ
อ๋อ
แต่อายไงตอนนั้นเป็นเด็กไม่กล้าโวยวาย
เออหลังจากนั้นคือเข็ดแล้วกับการเล่นสงกรานต์
โอ้ยผมยืนห่างเลยรถกระบะมาผมยืนนู่นนะไกลๆเลย
เออ แต่ถามถึงว่าตอนสงกรานต์อ่ะเป็นฝ่ายถูกปะแป้งหรือเป็นฝ่ายปะแป้งเออ
อืมถูกปะมากกว่าผมไม่ไม่ค่อยกล้าปะใครกลัวโดนเขาว่าเอา
แต่เราก็คือยืนให้เขาปะมาเต็มที่
ใช่ อืมเอาจริงๆบุญเล่นสงกรานต์จริงๆก็ไม่ได้เยอะครับผมประมาณสองสองปีเองมั้งสองสามปี
อืม
น้อยน้อยครับที่แบบจะไปอย่างนั้น
ส่วนมากก็จะอยู่บ้าน
อยู่บ้านสาดน้ำอยู่แบบเอาโอ่งอันเดียวสาดอยู่หน้าบ้านสาดใส่รถเนี่ยแหละรถก็เปียกแค่นั้นแหละฮะ
เออ เออแต่ยิ่งพอโตขึ้นก็คือ
ไม่เอาแล้วไม่ไหวใช่ครับสังขารไม่ให้แล้ว
อย่างที่สามสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันนิ่งขึ้นอันนี้คือภาพรวมในชีวิตเลยนะ มันคืออะไร
หมายถึงอะไรนะฮะ
สิ่งที่เรารู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตแบบนิ่งๆหรือแบบเรียบง่าย
อืม
ไม่ไม่ไม่แบบว่า ไอ้นี่แล้ว
อ๋อหนึ่งคือเราต้องแบบ ดูแลสุขภาพเราด้วยเนาะใช่เพราะไม่ได้มีแค่เรา ที่ที่ห่วงตัวเองก็มีแฟนคลับมีพ่อแม่ด้วยใช่ครับผมเราก็เลยแบบพยายาม save สุขภาพตัวเองมากที่สุดก็อาจทำงาน มี <coughs> เวลาทำงานก็ทำงานแบบมีเวลาพักผ่อนเช่นช่วงแบบเทศกาลเราก็อยากพักผ่อนให้เต็มที่
อ่า
ใช่ครับผมก็เผื่อถ้าเกิดอ่ะมีงานวันหนึ่งเนี้ยเราก็ไปทำงานที่เหลือเราก็พักผ่อน
อืม
ใช่ครับผม
เหมือนโตขึ้นแล้วต้องการความสงบในชีวิตมากขึ้น
แก่ขึ้น
แกคือพี่อุตส่าห์เลี่ยงคำเลยอ่ะ
แก่จริง
เออ อ่ะงั้นโอเคงั้นฝากแฟนๆที่แบบเออสงกรานต์ปีนี้เนาะเดี๋ยวก็ไปเที่ยวกันนั่นนี่แหละ
ครับผมก็สำหรับแฟนแฟนทุกคนนะครับผมเวลาเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดก็อ่าเมาไม่ขับอย่างแรกเลยถ้าง่วงก็หลับข้างทางได้นะครับผมใช่ครับผมก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผม happy วันสงกรานต์ครับ
อ่ะหลังจากนี้เป็นไงบ้างหลังจากจบเรื่องก่อนแล้วเนาะ
ครับผมก็ตอนนี้กำลังมีทยอยทัวร์ fan meet อยู่ครับผมหลายๆประเทศเลยใช่ครับผมก็มีที่ประกาศไปแล้ว official บ้างแล้วก็จะมีที่ยังไม่ได้ประกาศด้วยครับผมแล้วก็โปรเจกต์ที่เป็นซีรีส์ก็จะมีอ่าโปรเจกต์ซอมบี้ของพี่ออฟครับผมออฟดูมันดิใช่ครับผมก็เราได้เป็นเข้าไปร่วมเล่นด้วยในเรื่องก็ต้องขอบคุณทางพี่ออฟมากๆแล้วก็ฝากทุกคนติดตามนะครับกับซอมไวเวลนั่นเองเชื่อว่าพี่ออฟทุ่มทุนมาก ใช่ครับผมแล้วก็มีส่วนของทางวาบิซาบิของฝั่งบุ๋นนะครับผมก็จะมีองศาศูนย์ที่น้องต่อน้องมิกจะเป็นคนเล่นนำให้นั่นเองใช่แล้วก็มีซีรีส์แวมไพร์ของบุ๋นด้วยครับผม
อืมเฮ้ยมีความแฟนตาซีสองเรื่องเลยนะ
ใช่ก็ยากนิดนึงแต่เราอยากแบบตอบแทนแฟนคลับเราให้มากที่สุด
อืมแล้วมันเป็นครั้งแรกไหมคะที่บุ๋นแบบมาเล่นแบบแนวแฟนตาซี
ใช่ครับ ใช่ใช่คือด้วยความที่เราเป็นคนที่กลัวเรื่อง ซี จีเนาะถ้าเกิด
อ่าอ่า
ซี จี เราทำไม่ถึงอย่างเงี้ยเราแบบเราเราเราเลยไม่อยากทำเรารอแบบวันที่เราพร้อมเราจะทุ่มทุนมากให้มากที่สุดเพื่อทำให้มันออกมาดีที่สุดเพื่อตอบแทนแฟนคลับของเรา
อืมแล้วอย่างนี้มันจุดไหนที่ทำให้เรากล้ารับมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อืม อยากลองเหรอมั้ง
เออ
ส่วนตัวเราเป็นคนชอบเกี่ยวกับพวกอนิเมะแฟนตาซีอะไรพวกเนี้ยเราเลยแบบยิ่งแวมไพร์เราชอบมากเป็นความฝันเลยใช่ครับผมก็เลยแบบอยากลองทำดู
เตรียมวิ่งเต็มที่ไหมซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อวันนั้นวิ่งแค่แป๊บเดียวหลังเปียกไปหมดแล้ว <laughs> แต่สู้สู้สู้เราชอบเราชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้วครับ
อ่านะก็เดี๋ยวปีนี้ได้ชมกันเนาะ
ได้ดูแน่นอนครับ สวัสดีครับ